สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับเซลจิ๋วคือเก่าเด้อค่ะ หลังจากที่บ่ได้พ้อกันโดนโดน มื้อนี้ก็จะพามาอัปเดตรถไถหน้าร้าน 3A อะไหล่ หรือว่าร้านประกิตแทรกเตอร์ รถไถมือสองจ้า ก็จะพามาอัปเดตว่ารถหน้าร้าน 3A นี่มีคันใดรุ่นใดแน่ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ ว่าราคาเท่าใดแน่ คันนี้อิซิกิ NT 540 อยู่ในราคา 225,000 บาทค่ะ 225,000 บาทจ้า ผู้ใดสนใจลองมาขับมาเบิ่งได้เด้อค่ะ เครื่องดีค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีเดิมดี คันนี้เปลี่ยนยางล้อหน้าให้ใหม่สีเดิมเลยเด้อค่ะ บ่ได้เฮ็ดค่ะ ผู้ใดสนใจอยู่ในราคา 225,000 บาท 225,000 บาทค่ะ ส่วนคันนี้ 36 แรง 36 แรงอยู่ในราคา 255,000 บาท 255,000 บาทค่ะ คันนี้ก็เดิมๆ ค่ะ เดิมดี มาลองขับเบิ่งได้ค่ะ อุปกรณ์สองชิ้น ราคานี้อุปกรณ์สองชิ้น ดันดินหน้าผานหลัง ดันดินหน้าผานหลังค่ะ อันนี้ผานข้างหลังค่ะ ข้างหลังก็โอเค คันนี้อยู่ในราคา 255,000 บาท 255,000 บาทจ้า 50 แรง คันนี้ปรับสภาพให้ใหม่ทั้งคัน 50 แรงปรับสภาพใหม่ทั้งคัน เปลี่ยนยางล้อหน้าใหม่ แต่ว่ายางล้อหลังเดิมๆ แต่ว่ายังเหลือเยอะอยู่ คันนี้ก็อยู่ในราคา 385,000 บาท 385,000 บาท ถือว่าถูกแฮงเด้อพี่น้อง ปกติขายอยู่ประมาณราคาอยู่ประมาณ 401,000 402,000 แต่ว่าคลิปนี้อยู่ประมาณ 385,000 บาท 385,000 บาทค่ะ ปรับสภาพให้ใหม่ทั้งคันเลยค่ะ คันนี้อยู่เล่มทะเบียนพร้อมปี 59 ค่ะ ลองมาขับเบิ่งได้ค่ะ อยู่ที่บ้านก้านเหลือง ตำบลหมากเขียบ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษได้เด้อจ้า เนี่ย ผานกับ 246 เฮฟวี่พลัส ผานกับทำสีใหม่ ผู้ใดสนใจก็ทักสอบถามได้ค่ะ โทรเข้ามาได้เด้อจ้า 45 แรงคันนี้ 45 แรงคันนี้อยู่ 205,000 บาท 205,000 บาทค่ะ เดิมดีค่ะ เปลี่ยนเบาะหนังให้ใหม่ ใบมีดก็ยังเหลือหลายอยู่เด้อค่ะ ยางก็พอได้เกาะ โดยรวมแล้วเครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ลองมาขับมาจองได้ ข้างหลังของ 45 ข้างหลังของ 45 อ่ะ ให้เบิ่งภาพแบบพอคร่าวๆโดยรวมก่อน ถ้าผู้ใดมักกะมาโทรมาได้หรือว่าแอดมาได้ค่ะ วิดีโอคอลให้เบิ่งได้ค่ะ คันนี้ 47 SP 47 SP อยู่ 345,000 บาท 345,000 บาทค่ะ ยางล้อหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ ยางล้อหลังเหลือหลายๆเลยค่ะ ไถแต่นาเจ้าของก็ได้หลายปีอยู่ค่ะ คันนี้ปรับสภาพให้ใหม่ทั้งคันค่ะ ใบมีด เนี่ย ใบมีดก็เฮ็ดให้ใหม่ค่ะ เฮ็ดใหม่หมดเลย เนี่ยกระจกก็ใส่ให้ใหม่ เบาะนั่ง ผ้าปูเปลี่ยนใหม่หมดเลยค่ะ ปรับสภาพใหม่ทั้งคัน สวย อยู่ในราคา 345,000 บาท 345,000 บาท ได้ผาน 226 อีโป 226 อีโปค่ะ ราคานี่อุปกรณ์สองชิ้น ดันดินหน้าผานหลัง ดันดินหน้าบวกผานหลังเด้อค่ะ ระบบของเหลวเช็คให้พร้อมนะคะ 36 แรงคันนี้ก็อยู่ในราคา 255,000 บาท 36 255,000 บาทค่ะ เปลี่ยนยางล้อหน้าให้ใหม่ ยางล้อหลังก็ยังงามได้โดนเติบค่ะ เดิมๆ เดิมดีเลยเด้อค่ะคันนี้ อ่ะ ถ้าผู้ใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ หรือว่าโทรที่เบอร์ โทรเบอร์นี้ก็ได้ค่ะ เบอร์ร้าน เบอร์เถ้าแก่ <laughs> หรือว่าอยากแวะมาเบิ่งมาลองขับเองได้จ้ะ มีหลายรุ่นหลายคันอยู่ 34 แรงก็มี ถ้าผู้ใดสนใจสอบถามได้เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ